สวัสดีครับผมช่างเริง Modify Sound นะครับ จากร้าน R2K Modify Sound ครับผม วันนี้พามาดูรถเก๋งมิตซูบิชินะครับ
เว้ากันซุมื้อ
วันนี้ติดชุดอัปเกรดนะครับผม
ปีก็บ่มีอิหยังเปลี่ยนแปล
เป็นชุด sub box 10 นิ้วนะครับ
ง จากมื้อที่เธอเข้ามาอยู่ในใจ
ของ A1 นะครับผมอยู่ใต้เบาะ คนขับนะครับ
เป็นเวลาสิฮีอด
แล้วก็จะม AB นะครับผม4 Channel นะครับ
ความฮัก
ของ AQ นะครับผมอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ
ใจ ก็เริ่มสลายแล้วตอนนี้
แล้วก็จะมีปีนะครับ 7 band ของ AQ นะครับผม
แต่เธอยังมีท่าที
ส่วน front ก็จะเป็น Android นะครับ 7 นิ้วนะครับลูกค้าติดมาแล้วนะ front นะฮะ
บ่อยากชัดเจ
เสียงกลางนะครับที่แผงประตูนะฮะ
น บ่กล้าเปิดโตไปใส่นำกันก็ย้าน
ก็จะเป็นของ R2K นะครับผม 6.5 นิ้วนะครับ
คือเป็น
แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น 6.5 นิ้ว R2K นะครับผมนี่ชุดอัปเกรดนะครับ
มือสันติ
ฟังนุ่มๆใสๆเพราะๆนะครับผมนะ
พอให้เฮาดีใจ
นี่ฮะคันนี้นะฮะสายสัญญาณนะครับ
ก็เฮาแค่คนคุย
ก็จะใช้เป็นของบาวฟุ้งนะครับ สายลำโพงจะเป็นของ Nextech นะครับ
เฮ็ดทุกอย่างก็คือ
สายแบตจะเป็นของ Red Lion นะครับตัวนี้ทองแดงแท้นะครับผมใช้งานได้ยาวนานนะฮะ
ติดห่วงแขน
โอเคครับผมฟังเพลงนุ่มๆกันครับผมนะ
โต เป็นคนของ
ใสๆเพราะๆนุ่มๆนะฮะ
ก็เฮาแค่คนคุย เขาพอคนคุยไหม ถึกใจเขาก็เทเฮาไปเขาสิคุยกับเฮาโดนปานใด มันบ่สำคัญบ่แม่นคนที่ใช่ก็เป็นได้แค่คนคุย บ่กล้าเปิดโตไปใส่น้ำกันก็ย้านคนเห็นเธอคือเป็นจังซี่ ตัวกันไปมือสันติพอให้เฮาดีใจ ก็เฮาแค่คนคุย เฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟน แต่บ่มีสิทธิ์ควงแขนเปิดโต เป็นคน ของใจ ก็เฮาแค่คนคุย เขาพอคนคุยไหม ถึกใจเขาก็เทเฮาไปเขาสิคุยกับเฮาโดนปานใด มันบ่สำคัญบ่แม่นคนที่ใช่ก็เป็นได้แค่คนคุย
โอเคนะครับผมชุดนี้ก็ ฟังนุ่มๆใสๆนะครับผมนะ เหมาะสำหรับคนที่เน้นฟังเพลงนะครับไม่เน้นรุนแรงนะครับ ใสๆเพราะๆนุ่มๆได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับผมนะสนใจก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับ โอเคนะครับผมฝากช่วยกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เปิดโตไปใส่น้ำกันก็ย้านคนเห็นเธอคือเป็นจั่งซี้ ตัวกันไปมือสันติพอให้เฮาดีใจ ก็เฮาแค่คนคุย เฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟน แต่บ่มีสิทธิ์ควงแขนเปิดโตเป็นคน ของใจ